สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับสำหรับเหรียญฮิตประจำวันเหรียญคนไทยอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญ JFIN นะครับเหรียญ JFIN วันนี้ก็ได้พุ่งทะลุไปถึง 88 บาทนะครับเป็น all time high ของ JFIN นะครับราคาต่ำสุดประจำวันอยู่ที่ 65 บาทนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะครับเหรียญ JFIN นี่ถือว่าเป็นเหรียญที่เติบโตมาประมาณ 500% นะครับก็คือประมาณ 5 เท่านะครับจากต้นเดือนนะครับเมื่อต้นเดือนพยนะครับเหรียญ JFIN อยู่ที่ประมาณ 13 บาท 13 ถึง 14 บาทนะครับก็เติบโตมาจนถึงประมาณ 80 กว่าบาทนะครับก็ประมาณ 56 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับมาดูตัว indicator กันบ้างนะฮะตัว Sto RSI ตอนนี้เส้นสีฟ้านี่วิ่งพุ่งไปถึง 100 เลยนะครับแสดงว่าอาจจะมีการพักตัวในเร็วๆนี้นะครับสำหรับใน Time Frame ราย Day นะครับ CDC Action Zone นะครับจะสังเกตว่าเป็นสีเขียวติดต่อกันมานะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับจนถึงวันนี้เลยนะครับก็คือประมาณเป็นเกือบ20 กว่าแท่งนะครับตัว Sto RSI สูงสุดนะครับ MACD ก็ตัดขึ้นสูงนะครับเทียบ time frame รายวันยังไงก็ต้องสูงอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ราคามันขึ้นมาเยอะมากนะครับมาดูใน time frame ย่อยกันดีกว่าใน time frame ย่อย 4 ชั่วโมงนะครับจะให้ดูตรงเส้น Sto RSI นะครับ Sto RSI เมื่อแท่งที่แล้วนะครับตัดลงนะครับแต่แท่งนี้ได้ไล่ตามตัวสีส้มมาถึงแล้วนะครับแสดงว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะครับใน time frame ระยะสั้นนะครับก็คืออาจจะขึ้นสูงกว่านี้ไปหน่อยนะครับตัว MACD ยังไม่มีท่าทีว่าจะตัดลงนะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับยังขึ้นต่อได้ดูย่อยไปอีกครับดูใน time frame 2 ชั่วโมงดีกว่านะครับใน time frame 2 ชั่วโมงนะครับตัว Sto RSI ตัดขึ้นไปแล้วนะครับตัว MACD เป็นยังไง MACD ตอนนี้ก็กำลังวิ่งขนานอยู่กับเส้น Signal นะครับก็แนวโน้มโดยรวมก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับตัว JFIN คราวนี้มาดูแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับนะครับจะสังเกตว่าแนวรับที่ 76 นะครับแท่งสุดท้ายเนี่ยเมื่อราคาเด้งประมาณ 76 ราคาก็ได้ทำการดีดขึ้นนะครับถือเป็นแนวรับแรกนะฮะถ้าเข้าก็จะเป็น 76.9 นะครับแนวรับแรก 69 แนวรับที่ 2 แล้วก็ 62 เป็นแนวรับที่ 3 นะครับสำหรับเหรียญ JFIN มาดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคของตัว JFIN กันบ้างนะครับโดยสรุปนะครับดู time frame ย่อยดีกว่านะครับใน time frame 1 ชั่วโมง indicator ทั้งหมด 26 ตัวก็ยังแนะนำให้ซื้อนะครับแนะนำให้ซื้อ 14 ตัวเป็นกลาง 10 ตัวแล้วก็แนะนำให้ขาย 2 ตัวนะครับ มาดูใน time frame ใหญ่นะครับ time frame รายสัปดาห์นะครับ แนะนำให้ซื้อ 15 ตัว ให้ขาย 1 ตัว แล้วก็เป็นกลาง 8 ตัวนะครับ ก็คือยังเข้าซื้อได้นะครับ แต่ให้เข้าซื้อที่แนวรับนะครับสำหรับเหรียญ JFIN อีกเหรียญหนึ่งที่อนาคตดี แล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งที่คนไทยเป็นเจ้าของนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ JFIN ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ